รียนอยู่ชั้นป .6 นะโดยมีคุณครูผู้ฝึกซ้อมและก็คุณครูที่ควบคุมก็คือคุณครูสุทนทับทิมแท้แล้วก็คุณครูปัทมาทับทิมแท้นะครับโดยมีท่านผอ.ธีระอ่ำพูนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นผู้อำนวยการฝึกซ้อมนะครับ บทเพลงที่ส่งเข้าประกวดนะครับ เลือกได้เพียงหนึ่งเพลงเท่านั้นเพลงเด็ดๆที่สุดเลยนะครับวันนี้อนุบาลพิษณุโลกภูมิใจนำเสนอในผลงานเพลง
เถิบขึ้นมาสิเถิบขึ้นมาได้แล้วตั้งท่าได้แล้ว
อนุสรณ์ศรีปราชญ์ปรบมือกับทีมอนุบาลพิษณุโลกครับ
จ้านั่งเลยนั่งเลยลูก น่ะเด็กไปนั่งกันแล้วน่ะเด็กไปนั่งไอ้เพลงไปนั่งแล้วนะ
ธรณีนี้ เป็นพยาน เราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบา เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนอง นครถิ่นนี้ก่อนมีกวีศรีปราชญ์ผู้เมืองศรีธรรมราชเรื่องปราชญ์เรื่องบทกวี แต่ต้องมาตายฝังกายตายปัทภี ใจกลางนครแห่งนี้คือที่ท่านถูกประหาร ประวัติศาสตร์จารึกมีชื่อท่านติด ว่าท่านมีความผิดเพียงนิดชีพก็แลกราน ก่อนสิ้นชีวิตธรณีจงเป็น พยา เขียนไว้ด้วยเท้าของท่านเป็นหลักฐานก่อนสิ้นชีวิต แต่ผลสุดท้ายท่านพระยาก็ตายเหมือนกัน ด้วยดาบเล่มนั้น ที่ประหารยอดนักกวี พระนารายณ์เจ้าทราบข่าวทรงเศร้า ฤดีตรัสสั่งประหารชีวีเจ้านครนี้นาที เดียวกัน อนุสรณ์ยังมีกวีศรีปราชญ์ชาวเมืองศรีธรรมราชคนทั่วแดนยังนับถือท่าน ถึงมีเพียงชื่อท่านก็คือยอดนักประพันธ์สะลางดาบท่านศรีปราชญ์นั้นเห็นอยู่ทุกวัน ชื่อนั้น ยัง มี